Blockchain สิ่งที่ใครหลายคนเข้าใจว่ามันเป็นเทคโนโลยีขั้นสุดยอดที่จะมาพลิกโลกทั้งใบ แต่หากมันขาดคุณสมบัติที่สำคัญบางอย่างไปแล้ว มันก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เท่ากับบิตคอยน์หรอก แล้วคุณสมบัตินั้นมันคืออะไร ติดตามได้ในพอดแคสต์ตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bitcoin and the House Thailand ที่ที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Bitcoin สกุลเงินดิจิตอลที่จะนำเสรีภาพและความเป็นส่วนตัวทางการเงินกลับคืนสู่ประชาชนตัวน้อยๆอย่างเรากันนะคะ ปัจจุบันเทคโนโลยี Blockchain ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในหมู่ผู้ที่สนใจในเทคโนโลยีและการลงทุนหลายๆคนมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีขั้นสุดยอดที่จะพลิกอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมบนโลกได้ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการเงินค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เมื่อเราศึกษาลึกลงไป Blockchain มันกลับไม่ใช่เทคโนโลยีขั้นเทพอะไรขนาดนั้น หากมันขาดคุณสมบัติที่สำคัญบางประการไป โดยคุณสมบัติที่สำคัญที่จะทำให้การนำ Blockchain มาใช้ประสบความสำเร็จนั้น ก็คือคุณสมบัติเดียวกับที่ทำให้บิตคอยน์ประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงคุณสมบัติดังกล่าว เราขออธิบายคร่าวๆให้กับเพื่อนๆที่ยังเป็นมือใหม่ให้ได้รู้จัก Blockchain กันก่อนค่ะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ Blockchain ก็คือเทคโนโลยีที่เราใช้ในการเก็บข้อมูลอะไรสักอย่างนั่นเอง แต่ในอดีตก่อนที่จะมีการคิดค้น Blockchain ขึ้นมา การเก็บข้อมูลที่มีผู้ใช้งานจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลบัญชีลูกค้าของธนาคาร จะต้องนำไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือ ซึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือ เซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ที่เก็บข้อมูลสำคัญอาจถูกใครสักคนมาควบคุมและทำการแก้ไขหรือเซ็นเซอร์ข้อมูลนั้นตามใจชอบได้ค่ะ แต่หลังจากที่มีการคิดค้น Blockchain ขึ้นมา เราสามารถทำให้ข้อมูลสำคัญของผู้ใช้งานจำนวนมาก ถูกนำไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลที่กระจายตัวกันอยู่ทุกที่บนโลกได้ และถ้าหากมันกระจายตัวได้มากพอ หรือก็คือมีโหนดที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลจำนวนมากพอมันก็จะทำให้ข้อมูลดังกล่าวไม่สามารถถูกควบคุมได้ โดยบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือรัฐบาลของประเทศใดประเทศหนึ่งค่ะ ข้อมูลที่เกิดขึ้นบน Blockchain จะถูกนำไปบรรจุลงสิ่งที่เรียกว่าบล็อก โดยบล็อกใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นจะถูกนำมาเรียงต่อจากบล็อกก่อนหน้า และถ้าหาก Blockchain มีการออกแบบกระบวนการสร้างบล็อกอย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่บิตคอยน์เป็น มันก็จะทำให้เราไม่สามารถแก้ไขข้อมูลบน Blockchain ย้อนหลังได้ค่ะ จากการที่บิตคอยน์นำเทคโนโลยี Blockchain มาใช้งาน และทำให้มันประสบความสำเร็จจนมีมูลค่ามหาศาล มันก็ได้ทำให้ผู้ที่หวังรวยทางลัดนำ Blockchain มาสร้างคริปโตเคอเรนซีเหรียญใหม่ๆออกมาขาย และทำให้นักลงทุนมือใหม่ที่ยังไม่ได้เข้าใจบิตคอยน์อย่างแท้จริง หลงคิดไปว่าบิตคอยน์ไม่ได้มีคุณประโยชน์อะไรมากมาย แต่ Blockchain ต่างหากที่สำคัญกว่าบิตคอยน์ค่ะ แต่ถ้าหากเราได้ศึกษาอย่างจริงจังแล้ว เราจะเห็นว่าเทคโนโลยี Blockchain นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดตัวกลางที่มีอำนาจควบคุมระบบออกไป อย่าง Bitcoin เองก็ใช้ Blockchain เพื่อช่วยในการเอาตัวกลางที่ควบคุมนโยบายการเงินออกไป แต่ Blockchain และเหรียญคริปโตเคอเรนซีอื่นๆจำนวนมาก กลับไม่สามารถตัดตัวกลางออกไปได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ ปัจจุบันมีคริปโตเคอเรนซีจำนวนมากกว่าหมื่นเหรียญ แต่ก็ไม่มีเหรียญใดเลยที่มีความไร้ศูนย์กลางเหมือนบิตคอยน์ ยกตัวอย่างเช่น อีเธอเรียม ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีอันดับสองรองจากบิตคอยน์ ก็มีผู้ก่อตั้งที่ชื่อวิตาลิกบูเทลิน เป็นผู้นำในการพัฒนาโปรเจกต์ และความคิดเห็นของเขาก็สามารถกำหนดทิศทางการพัฒนาอีเธอเรียมได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนั้น โหนดจำนวนมากของอีเธอเรียม ก็ยังต้องพึ่งพาผู้ให้บริการระบบคลาวด์รายใหญ่ อย่างเช่น Google และ Amazon ด้วยค่ะ ส่วนเหรียญอื่นๆ ที่พยายามทำให้ตัวเองไร้ศูนย์กลางให้ได้ อย่างไลท์คอยน์เอง ที่แม้ว่าชาลีลี ผู้ก่อตั้งไลท์คอยน์จะได้เลิกยุ่งกับการพัฒนาโปรเจกต์และขายเหรียญทิ้งไปหมดแล้ว แต่ความคิดเห็นของเขาก็ยังมีผลต่อไลท์คอยน์อย่างมาก โดยเขาได้เคยกล่าวไว้ว่า วันที่ไลท์คอยน์จะไร้ศูนย์กลางได้อย่างแท้จริง อาจจะเป็นวันที่เขาตายไปแล้วก็ได้ แต่ถึงวันนั้นไลท์คอยน์ก็คงเทียบบิตคอยน์ไม่ได้อยู่ดีค่ะ ส่วนอีกเหรียญที่เคยมีความไร้ศูนย์กลางอยู่บ้าง อย่าง Dogecoin แต่มันกลับถูกอีลอน มัสก์พยายามเข้ามาเป็นตัวตั้งตัวตีในการพัฒนาเหรียญ ซึ่งผู้ถือ Dogecoin หลายคนก็เห็นดีเห็นงามไปด้วย แต่หารู้ไหมว่านั่นเป็นการทำลายพื้นฐานที่สำคัญของตัวเหรียญค่ะ จากประเด็นที่เรายกมา เพื่อนๆคงเห็นได้ว่าเทคโนโลยี Blockchain จะไม่ได้มีประสิทธิภาพเลย หากยังมีใครสักคนสามารถควบคุมระบบได้อยู่ ซึ่งนั่นก็เป็นอีกปัญหาสำคัญของระบบ DeFi ในปัจจุบัน ที่แม้ว่า DeFi หลายแอปพลิเคชันจะมีแนวคิดที่ดีมาก แต่ DeFi กลับถูกสร้างอยู่บน Blockchain ที่ไม่ได้ไร้ศูนย์กลางอย่างแท้จริง อย่าง Ethereum หรือ Binance Smart Chain มันก็เลยทำให้ DeFi ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ยังไม่สามารถบรรลุจุดประสงค์ที่แท้จริงของมันสักทีค่ะ ชาวบิตคอยเนอร์บางคนก็เคยพูดติดตลกกันไว้ว่า สิ่งเดียวที่จะทำให้คริปโตเคอเรนซีเหรียญอื่นนอกจากบิตคอยน์สามารถมีความไร้ศูนย์กลางอย่างแท้จริงได้ก็คือ Time Machine ค่ะ เพราะบิตคอยน์มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยตอนนั้นมันยังไม่ได้มีมูลค่าอะไร และยังไม่มีใครรู้จักคริปโตเคอเรนซีทำให้มันแอบเติบโตแบบเนียนๆ ซึ่งกว่ามันจะมีมูลค่าสูง มันก็ได้กระจายอำนาจออกไปหมดแล้ว แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามหรือมีความคิดเห็นใดๆ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ในตอนนี้เพื่อนๆ สามารถติดตามช่อง Bitcoin and the House Thailand ของเราได้หลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Spotify Apple Podcast SoundCloud และ Blockdit หากเพื่อนๆชื่นชอบ และคิดว่าเนื้อหาในตอนนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยค่ะ ก่อนจะจากกันไป ขอบอกกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะว่า หากเพื่อนๆอยากมีเงินจำนวนมากขึ้น ในโลกนี้อาจมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะหาเงินจำนวนมากให้กับเพื่อนๆได้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากมีเงินที่ดีขึ้น บิตคอยน์เท่านั้นค่ะ ที่เป็นคำตอบสุดท้าย ขอให้เพื่อนๆ สนุกไปกับการผจญภัยในโลกดิจิตอล แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ